ลมแรงมากครับทุกคน
ตามได้ทางช่องไหนครับ ช่องทางชื่อชื่อชื่อ YouTube อะไรนะครับ
ช่องเสคินาคินสังเลยครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะคะ ใช่ค่ะขวัญอยากไปอยู่ในนั้น เพราะว่าอยู่ในใจมันไม่มีค่าไปอยู่ในนั้น พร้อมไหมคะ ข้างบน
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะรอโบกรถอ่ะไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินข้าวเติมพลังแล้วก็มีคิวนะคะถ่ายแบบกับรถแบคโฮเขาบอกว่ามันเป็นรถแบคโฮนั่นแหละ แต่ว่าชื่อจริงๆอ่ะคือแบคโฮเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้างานจริงอ่ะจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาบอกว่ารับขุดรับถม เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันเติมพลังแล้วก็เดินทางจ้า มาถึงกันแล้วนะคะ นี่เลยด้านหลังนะคะของขวัญก็คือหน้างานที่ขุดสระนะคะ ก่อนที่จะมีบ้านสวยๆหรือว่ามีบ่อมีสระนะคะ นี่เลย วันนี้เราจะมาติดตามเบื้องหลังการทำขุดสระต่างๆนะคะ ใครที่อาจจะเคยเห็นพื้นที่สำหรับไว้กาแฟคาเฟ่บ้านนาไร่นาคือนี่เลยนะคะ คือเบื้องหลังก่อนที่จะมีพื้นที่สวยๆนี่ก็คือเบื้องหลังแล้วก็เป็นการทำงานของพี่ๆเขาอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพี่ๆเขามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้จะพามาดูหน้างานครับ คืออันนี้คือขุดสระครับ ความกว้างของสระนี่คือ สี่สิบ เมตรครับ ยาว สี่สิบห้า เมตร ลึก สอง เมตรครับสระลูกนี้คือใช้เวลาทำสามวันครับ ไปดูลูกที่สองครับ ใช่ครับสระที่สองครับ นี้ความกว้างจะเล็กกว่าลูกนั้นครับ จะเล็กกว่าลูกแรกหน่อย อันนี้ความกว้าง สามสิบห้า เมตร ยาว สี่สิบห้า เมตรครับ อันนี้ก็คือโพนพอดีเจ้าของที่เขาให้เว้นไว้ครับ เพราะว่าเจ้าของที่เขาเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่โพนตรงนี้ครับเนี่ย เขาเลยเว้นไว้ให้ให้เราทำขุดรอบไว้อย่างนี้นะครับ ขอเลขได้นะครับ <laughs> ก็ใช้เวลาลูกนี้สามวัน คราวนี้ลูกนี้ลูกที่สอง แล้ววันนี้ลูกต่อไปก็จะเริ่มขุดลูกที่สามครับ ลูกที่สามก็กล่าวว่าประมาณไม่เกินสองวัน เพราะว่ามันขนาดเล็กลงกว่าลูกที่สอง คือที่ผมรับเนี่ยเริ่มต้นที่คิวละ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบห้า บาท ขึ้นอยู่ที่หน้างานกับแบบของงานครับ ส่วนตัวนี้มันประมาณ สามพันสองร้อย คิวครับตัวนี้ครับสระลูกที่สองสระลูกแรกนี้ สามพันหกร้อย คิวครับที่ผมทำมาสระลูกนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับขุดสระทั้งหมดสามลูกครับผมเหมาที่ราคา สองแสนเอ็ด ครับผมว่าได้เยอะอยู่นะเทียบกับราคาของงานแล้วก็เนื้องานออกมากับผลงานที่ออกมา
ตอนนี้เราก็นี่เลยอยู่กับพี่นัทนะคะนอนรุ่งเรืองนี่เลยนี่เลยเสียงปรบมือ สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือพี่นัทนะคะนอนรุ่งเรืองแล้ว
ครับ
อันนี้คือทีมงานหรือว่า
เป็นลูกชายของเป็นลูกชายของป๊าป๊าคนนี้ครับ
เป็นลูกชาย ป้าป้าคนนี้ชื่อชื่อน้องอะไรครับ
ครับ
น้องนาคิน
เอ๊ะหน้าคุ้นๆเหมือนอยู่ใน YouTube หรือเปล่าฮะ YouTube ชื่อช่องอะไรนะคะ
ช่องเสคินาคินสังลุยครับ
ช้าๆชัดๆขึ้นไว้ข้างล่างด้วย
ช่องเสียคินาคินสังลุยครับ
สั่งลุยอ๋อ
ไม่ใช่ช่องเสียคินาคินสังลุย
อ่าโอเคแล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณนะคะที่ให้เราได้มารีวิวแล้วก็มาถ่ายแบบเรียกได้ว่าเปลี่ยนแนวก็ว่าได้นะคะแล้วพี่นัทก็คือมีบริการทำให้จะเป็นขุดตักใช่ไหมคะ
ครับ ครับรับเหมาขุดสระถมที่ครับขุดโคกหนองนาครับงานใช้แบ็คโฮทุกชนิดเลยครับ
แบ็คโฮคืออะไรคะแบ็คโฮ
แบ็คโฮก็คือคนคนส่วนมากเขาติดติดปากกันครับว่าเรียกว่าแมคโคร
อ๋อ
แต่ที่จริงแล้วต้องเรียกว่าแบ็คโฮครับที่ถูกต้อง
ต้องเรียกว่าแบ็คโฮนะคะทุกคนดูปากชัดแบ็คโฮนะคะไม่ใช่แมคโครถ้าแมคโครก็จะไปซื้อของกินกันนะคะโอเคนะคะก็จะได้เรียกถูกต้องก็คือแบ็คโฮนะคะค่าใช้จ่ายราคาของการรับแต่ละงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ราคาเราเริ่มต้นที่คิวละ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบห้า บาทครับอยู่ที่สภาพหน้างานแล้วก็แบบของงานครับ
แล้วพื้นที่ที่จะรับงานเนี่ยคือทั่วประเทศหรือว่า
ก็คือในเขตจังหวัดอุดรครับแล้วก็ต่างอำเภอเราแล้วก็จังหวัดข้างเคียงครับขอนแก่นหนองคายสกลอะไรแถวประมาณนี้ครับ
ถ้าข้างเคียงหนองคายเป็นลาวได้ไหมคะ เออพี่เขาบอกว่า <laughs> หัวเราะแห้งๆงานไหนที่พี่คิดว่าตั้งแต่รับมาเนี่ยคือยากสุดแล้วก็เป็นงานที่หินสุดเลยคะ
ถ้าสมมุติเวลาขุดครับมันอาจจะเจอหินหินดานอะไรอย่างนี้ครับก็จะทำยากขึ้นทำให้แบบว่าเราใช้เวลานานขึ้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าสมมติเป็นดินทรายอะไรอย่างนี้ก็เร็วขึ้นหน่อยครับ
อ๋อก็แล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมคะ
แล้วแต่พื้นที่ใช่ครับ
โอเคนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่างขุดน้ำ
ครับขุดบ่อครับนะ
ขุดบ่อ
ครับ
ขุดอย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ขุดต่อขุดเลยได้หมดครับนะ
ขุดต่อขุดอะไรได้หมดเลยนะคะก็พี่นิยมกับเป็นน้องแล้วกันน้องกายนะคะก็เรียกได้ว่าทำงานขับรถเนี่ยแมคโครนานหรือยังคะ
นานแล้วครับนะ
นานกี่ปีคะ
ประมาณยี่สิบถึงสามสี่
ยี่สิบปีถึงสามสี่ปี
ครับอายุยี่สิบถึงห้าสิบแล้วนะ
โอ้คือขุดเจาะอย่างเดียวขุดอย่างนี้อย่างเดียวเลยได้เงินดีเงินเดือนเท่าไหร่คะนี่
ครับ ประมาณแสนนี่แหละนะ
ประมาณแสนเงินเดือนเอ่อทีมงานคะเดี๋ยวขอลาออกจากการเป็นพิธีกร <laughs> เดี๋ยวจะไปขุดอ่ะแล้วน้องทำมานานหรือยังคะเริ่มต้นทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณขับมาประมาณสิบสิบปีแล้วครับ
สิบปีตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่ครับ
ว่าไป เท่ากันเลยยี่สิบสี่สิบปีขุดเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้เขาได้แสนเลยนะเราเกทับเกทับได้เท่าไหร่
เลี้ยงเมียได้สองคนครับ
เลี้ยงเมียได้สองคน
แสนห้าเลย
แสนห้าเลยเอาสิไปฟังไหนบาดีนะเออ
ไม่ฝั่งนี้เอาแสนฝั่งนี้เอาแสนห้า
ฝั่งนี้แสนฝั่งนี้แสนห้าก็เลี้ยงได้สองคนเรารักเดียวใจเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
เลี้ยงเมียสองคนกับเงินเดือนแสนสุดยอดเลยนะคะเรียกได้ว่าบริษัทนี้ก็คือมีสวัสดิการให้กับ <laughs> ให้กับพนักงานคือสุดยอดเลยเงินเดือนหลักแสนนะคะที่สำคัญก็คือใช้เวลาการทำงานเป็นสิบปียี่สิบปีบอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะกับการทำงานแล้วก็สุดคุ้มกับผลงานแล้วก็ราคาที่ออกมานะคะฝากไว้ด้วยสำหรับน้องรุ่งเรืองค่ะ เราว่างมากจริงๆนะคะถึงมีเวลามาเดินพื้นที่สิบกว่าไร่นะคะซึ่งพี่เขาบอกว่าอันนี้ก็คือราคาประมาณสองแสนนี่คือบอกว่าคุ้มมากเลยนะคะกับพื้นที่ที่มันทั้งกว้างแล้วก็ เรียกได้ว่าคุ้มกว่าเจ้าอื่นเพราะว่าบางเจ้านี่คือเลขสี่เลยนะคะเกือบสี่แสนเลยเพราะอันนี้ก็คือพี่เขาบอกสองแสนต้นๆเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเจ้านี้ก็คือราคาคุ้มมาก เอ่อนี่ก็คือถ้าจะขุดเจาะนะคะอันนี้พี่เขาขุดบ่อนะคะเขาบอกว่าสิบกว่าไร่ราคาสองแสนประมาณนี้นะคะซึ่งมาดูงานผลงานแล้วก็คือเฮ้ยมันคุ้มมากเลยค่ะเพราะว่าบางเจ้าบางที่คือแบบสี่แสนเลยสำหรับสิบไร่ผลงานก็ออกมาดีแล้วก็ราคาก็ดีด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วก็ที่สำคัญคือเรามาดูหน้างานจริงๆนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าคิวที่ต้องถ่ายแบบกับ feel ประมาณนี้ด้วยนะคะคือคุ้มมากจริงๆแล้วส่วนมากลูกค้าที่เขาอยากให้ไปขุดนี่ส่วนมากเขาทำอะไรต่อสร้างบ้านหรือว่าจะเป็นร้านหรือเป็นอะไรไง
ส่วนมากที่ผมทำครับก็เป็นงานสระแบบนี้แหละครับงานเกี่ยวเกี่ยวกับชาวบ้านครับงานทำการเกษตรครับใช้น้ำใช้อะไรแล้วก็เลี้ยงปลา
เดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีฮิตแบบเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะคาเฟ่ที่มีทุ่งนามีพื้นที่กว้างๆเยอะๆก็ก็ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ครับใช่ครับก็มีคนจ้างเยอะอยู่ครับงานที่ทำพวกร้านกาแฟอะไรไปปรับพื้นที่ปรับอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มีงานแบบโคกหนองนาอีกอย่างหนึ่งเลยครับโคกหนองนาที่แบบว่าใช้น้ำใช้การเกษตรแบบปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้ครับเนี่ยก็ทำครับ
อืม อืม ก็เป็นอีกคือเป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถติดต่อพี่นัทนอรุ่งเรืองได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปถ่ายแบบก่อนนะคะรู้สึกว่าอยากจะขึ้นไปสุดยอดของรถแบคโฮเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายแบบกันกันเลยค่ะถ่ายเยอะๆรัวๆเลยนะคะเผื่อมันเป็นรูปสุดท้าย
ปาก
โอเคเฉยๆค่ะธรรมดามาก ธรรมดาเฮ้ย โทรศัพท์พี่พี่เขาถ่ายก็ได้นะ ข้างบน ดีค่ะ ดีนะดีนะถ้าจะเอาลง ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนอรุ่งเรืองค่ะรับขุดนะคะรับเจาะนะคะหรือว่าจะรับถมนะคะ <laughs> ครบวงจรเลยนะคะพื้นที่อุดรหนองคายหนองบัวลำพูสกลนะคะในละแวกใกล้เคียงขอนแก่นอะไรประมาณนี้นะคะโซนนี้ก็คือรับบทงานเล็กงานใหญ่นะคะเนี่ยขวัญก็จ้างพี่เขาไปแล้วนะคะพื้นที่บ้านประมาณหนึ่งร้อยไร่ไม่ได้ให้ไปถมไปแล้วนะคะก็คือไปติดป้ายประกาศว่าไม่มีเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ ขุดอยากจะถมอยากจะอะไรก็ตามแต่ในครบวงจรแบบนี้นะคะนอรุ่งเรืองที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ คุ้มค่ากับราคาแล้วก็ผลงานที่ออกมาค่ะ
ฝากงานฝากงานป้าด้วยนะครับ
ฝากหน้างานป๋าด้วยนะครับ
ฝากงานป้าด้วยนะครับ
อย่างนี้
ฝากงานป้าด้วยนะครับ เย้ สวัสดีครับอยู่กับช่องเสียคินาชินสังลุยอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่หน้างานอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับ อันนี้แบคโฮครับไว้ขุดดินตรงฝั่งนี้ก็คือสระครับ ตรงนี้สระที่สองเสร็จเรียบร้อยครับ อันอันนี้จอดครับ แบคโฮนี้ชื่อว่ากูแบอันนี้แคทครับ อือหือลมแรงมากครับทุกคน โอเค
ติดตามได้ทางช่องไหนครับ ช่องทางชื่อชื่อชื่อ YouTube อะไรนะครับ
ช่องเสคินาคินสังเลยครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ